วันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2025 เราเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับในบูชาขอบคุณในวันนี้ เรา รำพึง และไตร่ตรองกันต่อไปถึงพระวจนะของพระเจ้า ที่มาถึงชาวเรา จากบทอ่าน หนังสืออพยพนะครับ อพยพมีทั้งหมด 40 บทเป็นเรื่องราวที่โมเสสนำประชากรของพระเป็นเจ้า ออกมาจากการเป็นทาส ของอียิปต์ซึ่งมีจำนวน2 ล้านกว่าคนนะครับเพราะว่าชาวยิวนั้น อยู่ที่ อียิปต์ประมาณ 430 ปี และเกิดลูกหลานจำนวนมากนะครับแล้วก็ถูกกดขี่ข่มเหง และพระเจ้าก็ให้โมเสสนำประชากร ออกมาเราก็ได้ยินเรื่องราวเรื่องนี้มาตลอดเวลานะครับ และการที่นำประชากรของพระเป็นเจ้านั้น ประมาณ2 ล้านกว่าคนนั้น ผู้ชายอย่างเดียวก็ 600,000 คน และโมเสสนำก็ไม่ง่ายนัก เพราะชาวอิสราเอลเองก็เป็นคนที่ เรียกว่าหัวดื้อหัวแข็ง แล้วก็ ไม่ค่อยฟังผู้นำเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามพระเจ้าก็ได้ นำพาเขาออกมา จากการเป็นทาสแล้วก็ผ่าน เรียกว่าวิกฤต มากมายทีเดียวและวันนี้อพยพบทที่ 14 เหมือนกับจะเป็นไฮไลท์หรือว่าจะเป็น บทที่มีชื่อเสียง เรามักจะได้ รู้เรื่องราวแล้วก็เห็นจากภาพยนตร์มากมาย นั่นก็คือ การที่ชาวอิสราเอลหรือว่าชาวยิวนั้น จนตรอก ที่จนตรอกเหตุการณ์มันก็เป็นแบบนี้ครับ ก็เนื่องจากว่า ฟาโรห์เนี่ยหลังจากชาวอียิปต์ได้ออกไปแล้วนะครับฟาโรห์เนี่ย ก็รู้สึกเสียดายว่าเราเรียกว่า ขาด คนงาน ขาดกรรมกร ขาดทาสไปเนี่ย เราจะทำกันอย่างไร นะครับเพราะว่าเป็นแรงงานที่เรากดขี่ข่มเหงเขาได้ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเขาย้ายออกไปหมด ฉะนั้น ฟาโรห์จึง เรียกว่า ตั้งทัพนะครับ แล้วก็ให้มี ม้าศึกรถม้าศึกเนี่ย600 คัน แล้วก็นายทหารทั้งหลายทั้งปวง เพื่อจะไปไล่ล่า ชาว อิสราเอล ที่กำลังอพยพ ชาวอิสราเอลหรือชาวยิวนี่ก็กำลังจนตรอกเพราะว่ากำลังอยู่ใน ภูเขา ที่เดินทางลำบากอยู่แล้ว และไม่มีทางไปเลย จะไปซ้ายก็ติดไปขวาก็ติดถอยหลังก็ไม่ได้จะไปข้างหน้านี่ยิ่งเผชิญกับความยากลำบากต่างๆนะครับนั่นก็คือ ไปเจอ ทะเลไปเจอผืนน้ำ ซึ่งเราก็เรียกกันมาติดปากว่าเป็นทะเลแดง ไปไม่ได้เลยครับ ฉะนั้น คนเราเนี่ยบางทีถึง คราจนปัญญา จนตรอกในชีวิตเนี่ยเราไปไม่ได้ แต่ว่า โมเสสได้นำประชากรก็ขออย่างเดียว ขอให้วางใจ และเชื่อในพระเจ้าเพราะว่า องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นได้แสดงเครื่องหมาย เรียกว่าให้เขาเห็นจำนวนมากมายทีเดียวว่า กี่ครั้งกี่หนในชีวิต ที่ ชีวิตมนุษย์โดยเฉพาะชาวยิวนั้น เป็นแบบอย่างของชีวิตเราที่ว่าเผชิญ กับปัญหาสารพัดทุกภัยสารพัด แต่พระเจ้าก็ช่วยให้รอดพ้นทุกครั้งไม่มีครั้งใดเลย ที่ไม่ช่วยให้รอด แต่กระนั้นเขาก็ยังลังเลใจ ก็ไม่เชื่อเวลา ชีวิตตกอับก็รออัศจรรย์อย่างเดียว นะครับ และเมื่อชีวิตผ่านพ้นไปแล้วก็ลืมตัวเองอันนี้แหละเป็นธรรมชาติของความที่เป็น ธาตุแท้ของมนุษย์ ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งของชีวิต จนตรอกจนปัญญาจริงๆแต่ว่าในที่สุดแล้วโมเสสก็สั่งประชากรว่า เราไม่เคยเห็นเหรอในอดีต พระเจ้าได้ช่วยเราผ่านพ้นพยันตรายมากี่ครั้งกี่ครา แต่ว่าวันนี้ก็อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นโมเสสจึงภาวนาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า นะครับ ด้วยความเชื่อและความไว้วางใจ นี่ก็เป็นเรื่องราวฉากสำคัญในวันนี้ทีเดียวนะครับที่เราจะ เห็นศิลปินวาดภาพ เรื่องนี้มากมาย ฉะนั้นเราก็ต้องมีข้อรำพึงมากมายนะครับดังที่บอกก็บางทีพ่ออาจจะพูดซ้ำไปซ้ำมาแต่อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายก็แล้วกันแต่เพียงแต่ว่าให้เราได้ มโน วาดภาพติดตามไปด้วย ขณะที่รถม้าศึก ของชาวอียิปต์ของฟาโรห์นั้น600คันเลยนะครับ เพื่อที่จะ กำลังไปบดขยี้ ชาวอิสราเอล ที่ไม่มีทางต่อสู้เลย นะครับเนื่องจากพวกเขาติดอยู่ในระหว่างเทือกเขาและทะเลเนี่ย ข้างหน้าเป็นทะเลข้างหลังเป็นภูเขาซ้ายก็ภูเขาขวาก็ภูเขา รถม้าศึกแต่ละคันนั้นก็เรียกว่ามีกำลังขับเคลื่อนมีนายทหารที่เก่งกล้า พร้อมจะบดขยี้เขา นี่ก็เป็นเรื่องราวชาวอิสราเอลตกอยู่ในวงล้อม นะครับของทะเลและกองทัพอียิปต์ เขาก็พร้อมที่จะถูกทำลายไปทุกเมื่อ ชีวิตของเรานั่นแหละ เราต้องคิดแบบนี้เหมือนกัน กี่ครั้งกี่ครานะ เราก็เหมือนกับชีวิตจนตรอก ไม่มีทางไปไม่มีทางเลือก นะครับ แล้วก็แน่นอน เมื่อ เผชิญแบบนี้ เขาก็เผชิญกับความกลัว คร่ำครวญ ท้อแท้ใจความเชื่อความไว้วางใจในพระเจ้าก็หายไป นะครับอิสราเอลนั้น ก็เรียนรู้ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ ยังบ่น อันนี้แหละเราลองมาเทียบ ชีวิตของเราสิว่าเรา เป็นประเภทไหน เราเผชิญวิกฤต เราเผชิญความกลัว เราต้องคิดละหนึ่งเรายังซื่อสัตย์ ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในความเชื่อของเรา หรือว่าเราบ่น เราด่าเราว่า นะครับ ฉะนั้น ก็บ่นต่อโมเสสแหละตอนนี้ ว่าพาออกมาทำไมประชาชนเครียดแค้น สิ้นหวัง แล้วก็บ่นเมื่อไหร่จะเกิดอัศจรรย์สักทีล่ะ นะครับ แต่โมเสสก็มีทีท่าที่แสดงให้เขาเห็นนะครับแม้จะจนตรอก แต่ก็วอนขอพระเจ้า ให้เข้ามาช่วย เมื่อเรารู้สึกเป็นแบบนั้นแทนที่เราจะท้อแท้ เราก็ ควรสมควรอย่างยิ่งที่จะปรับท่าที ชีวิตของเราให้เหมือนกับโมเสส นั่นก็คือต้องหนักแน่นเข้าไว้ อย่าสั่นคลอนในความเชื่อ ยืนหยัด นิ่งสงบ นะครับ และนั่นแหละเราจะได้เห็นการกอบกู้ พระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า พระเจ้าก็ บอกให้โมเสส ได้ เชื่อและวางใจ แล้วโมเสสก็อธิษฐานภาวนา แต่เท่านั้นไม่พอนะครับ โมเสสต้องลงมือกระทำบางสิ่งบางอย่างด้วย ฉะนั้นแม้ว่าการอธิษฐานภาวนานั้นสำคัญยิ่งยวดที่สุดในชีวิตของเรานะครับ แต่เราต้องลงมือด้วย เพราะบางคนนั้นวันวันหนึ่งก็บอกงั้นสวดขอพระเจ้าขอพระเจ้าแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้แหละเราก็ไม่สามารถที่จะ เห็นหนทางได้ในชีวิต น่าจะเป็นข้อคิดที่สำคัญนะครับ เราสวดภาวนาทุกวันขอความสว่าง ขอพระเจ้าได้เป็นผู้ที่เปิดทาง แม้ว่าชีวิตหลายครั้งเรา ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางออกเลย แต่กระนั้นเราก็เห็นตัวอย่างในวันนี้ พระเจ้าสามารถเปิดทะเล เปิดทางตันในชีวิตของเรา ให้กลายเป็นหนทางที่ราบรื่น สามารถข้ามไปได้ และนี่แหละบางทีเราตกอยู่ท่ามกลางปัญหาสารพัดสารเพ ปัญหาครอบครัวปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการงาน ปัญหาสังคมปัญหาเยอะแยะไปหมด อย่างเดียวก็คือ เราจะต้องสงบมีสติ อย่าตื่นตระหนก นะครับเพราะว่าเราขอพระเจ้าเป็นผู้ที่เปิดทาง ขอพระจิตเจ้านั้น เป็นผู้ที่ได้ให้ความสว่างพระเจ้าจะเข้ามาแบบนี้แหละครับ เข้ามา เรียกว่า อยู่ในประวัติศาสตร์ของเรา นะครับอยู่ในประวัติศาสตร์ให้ชีวิตมนุษย์ ดำเนินไป เรื่อยๆตามประวัติศาสตร์สิ่งที่เกิดขึ้น แต่สำหรับ ผู้ที่เจริญชีวิต ในหนทางแบบนี้จะไม่มีทางตันเด็ดขาด ไม่ว่าชีวิตจะเกิดอะไรขึ้น องค์พระจิตเจ้าจะเปิดทาง ทีละเล็กทีละน้อย ชีวิตเราไม่มีทางตัน นะครับ เราก็แม้ว่าแลดูว่า ข้างหน้าเราประตูมันปิดไปหมดแล้ว แต่เราอย่าลืมหันหลังมองข้างหลังอ้าว มีประตูอื่นหรือหน้าต่างอื่นๆ เปิดอีกมากมายเลย ฉะนั้นเราก็เลย มีทางออก ทุกอย่างนะครับ ที่เราแปลกใจว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นการอพยพผ่านทะเลแดงและมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันนี้นั้น เราสามารถพบในประวัติศาสตร์ ที่มีบันทึกไว้ในประเทศอียิปต์หรือไม่ นะครับ ก็แน่นอนเราไม่พบหลักฐานเกี่ยวกับการอพยพอันยิ่งใหญ่นี้ในประวัติศาสตร์ ของอียิปต์เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าโดยทั่วไปแล้ว ฟาโรห์นั้น จะไม่เคยบันทึกความพ่ายแพ้ของตนเองเลย นอกจากนี้นะครับ พวกเขาก็ยังนำบันทึกต่างๆ ที่มีอยู่นะ เกี่ยวกับชื่อของผู้ทรยศหรือศัตรูการเมือง เขาก็จะลบทิ้งไป ฟาโรห์ก็คงตั้งใจที่จะไม่บันทึกเรื่องกองทัพอันเกรียงไกรของเขาถูกทำลายไป เพราะว่าการที่ไปไล่ล่าตามทาส ของยิวนั้น แล้วก็สูญเสียอย่างมากอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเราอยู่เหมือนกัน นะครับ เราเจอหลายคนเป็นคนขี้โม้ เป็นคนอวดตัวอวดเก่ง นะก็คิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ชนะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่ว่า สิ่งบกพร่องนั้นเราลบทิ้ง เราไม่พูดถึง มีใครบ้างล่ะ ที่จะน้อมรับความพ่ายแพ้ของตัวเอง ยาก นี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์นี่ก็คือความจองหองนั่นเอง อย่างที่เคยอธิบายอย่างในหลักของศาสนา ความสุภาพถ่อมตนนี่แหละ เป็นกุญแจสำคัญในชีวิตของแต่ละบุคคล แต่ว่า เนื่องจากว่าเรานั้นบางทีก็อยากจะอวดความเก่ง เราจะอวดความสามารถ และว่าเรื่องของเราที่ล้มเหลว มีใครบ้างล่ะที่จะโอ้ยอมรับ ต่อหน้าคนอื่นว่า ชีวิตเราอ่อนแอเปราะบางล้มเหลว ก็ยาก นะครับแต่ต่อ เบื้องพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ผู้ที่แลดูว่าล้มเหลวอ่อนแอนั่นแหละ เป็นผู้ที่พระเจ้าฟัง พระเจ้าเห็น ทุกประการฉะนั้นวันนี้น่าจะเป็นกำลังใจสำหรับบุคคลที่ เหมือนกับถูกไล่ล่าชีวิตและดูชีวิตจนตรอก เราก็ต้อง คุกเข่าต่อเบื้องพระพักตร์พระเป็นเจ้า ให้พระองค์นั้นเป็นผู้ที่ ได้ดูแลเรา นะครับนี่ก็เป็น ข้อคิดมากมายนะครับจากหนังสืออพยพบทที่14เราก็เห็นเรื่องราวมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่พระวรสารในวันนี้เราฟังต่อไปจากมัทธิวบทที่12นั้น พวกฟาริสีและนักกฎหมายพวกธรรมจารย์นี่ก็มัวแต่จับผิด ชีวิตของพระเยซูคริสต์ ว่าพระองค์จะ เป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์รักษาคนเจ็บคนป่วยแล้วพระองค์นั้นมีอำนาจ พระองค์เป็นบุตรพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้า แต่คนก็ปฏิเสธไม่เชื่อหรอก แล้วเขาบอกโอ้ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงไหนทำอัศจรรย์แค่ว่า เป็นการท้าทายไง เป็นการบอกไหนถ้าของจริงไหนไหนทำให้เราเห็นสิ ทำอัศจรรย์ให้เราดูสิ พระเยซูเจ้าล่วงรู้ในใจของคน ที่ไม่ซื่อตรง นะครับ และก็ในชีวิตในสังคมของเราปัจจุบันก็เป็นแบบนี้ มีหลายคนก็บอกไหนพระเจ้าอยู่ไหนล่ะ ทำไมพระเจ้าปล่อยให้เหตุการณ์ชีวิตอย่างนี้เกิดขึ้นไหนลองทำอัศจรรย์ให้เราเห็นสักครั้งหนึ่งสิ แต่บางทีเราลืมไปว่า อัศจรรย์จริงๆเกิดขึ้นทุกวัน เพียงแต่ว่าเราจะมองเห็นหรือไม่ องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นไม่ได้เป็น ผู้ที่ เหมือนกับเป็นนักมายากลหรือเป็นผู้ที่เสกคาถาอาคม พระองค์ก็ไม่ได้ทำแบบนั้น เพียงแต่พระองค์ก็ปล่อยให้ชีวิตเราดำเนินไป และเฝ้าดูเรา ว่าเราได้ออกแรง เรามีความเชื่อความไว้ใจ แค่ไหน พระองค์จะเป็นคนส่องสว่างทางเดินของเราในแต่ละวัน ในแต่ละวัน และดูว่าชีวิตบางทีมันอยู่ในวิกฤต แต่ขณะเดียวกันถ้าเรานิ่งฟัง แล้วเราก็จะได้เห็นอัศจรรย์ที่เราจะรู้เอง เราสามารถสัมผัสด้วยตัวเอง แม้ว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่แบบ เรียกว่ายิ่งใหญ่ทันตาเห็นอะไรแบบนั้นแต่ก็มีให้เห็นอยู่ แต่ว่าอัศจรรย์ด้วยความจริงนั้น เกิดขึ้นทุกวันแหละ เกิดขึ้นทุกวันเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราก็ต้อง มองให้เห็นเท่านั้นเอง วันนี้พระเยซูเจ้าไม่ได้ตอบโต้ฟาริสีไม่ได้อวดตัวเองว่าฉันเป็นบุตรพระเจ้านะฉันเป็นผู้มีอำนาจนะ ฉันทำทุกอย่างนะไม่ใช่พระองค์ก็ปล่อยไว้อัศจรรย์ในอดีตโดยเฉพาะเรื่องราวของโจนา ที่เหมือนกับหนีพระเจ้าแล้ววันหนึ่งก็ไปอยู่ในท้องปลา3 วัน 3 คืนแต่ยังมีชีวิตอยู่ นะครับ และก็ได้มีชีวิตใหม่ อันนี้พระองค์ก็อยากจะบอกให้รู้ล่วงหน้า ว่า ตัวพระองค์เองนั่นแหละคือเครื่องหมายอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ตัวพระเยซูเจ้านั่นแหละ พระองค์เสด็จมาแล้ว พระองค์ก็จะมาไถ่บาปมนุษย์ยอมรับบาปทุกอย่างของเรา ไถ่บาปของเราจนกระทั่งความตายแต่ความตายเอาชนะอะไรไม่ได้เลย ในที่สุดแล้วก็ สิ่งที่เป็น ความยิ่งใหญ่ก็คือเครื่องหมายแห่งการกลับคืนชีพนั่นเอง นะครับวันนี้เราจึงเจริญชีวิตเราไม่ได้เรียกร้องเราอย่าเป็นฟาริสีที่มาท้าทาย ไหนลองแสดงให้เห็นหน่อยสิ ว่าพระเจ้าอยู่จริงฟังคำนาฉันเหมือนกับช่วยเสกคาถาอาคมพระองค์ไม่ได้ทำแบบนั้น แต่เราก็เห็นอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในสิ่งที่แลดูมัน ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเป็นไปไม่ได้ เรื่องของโมเสสในวันนี้เป็นต้นนำประชากรของ พระเจ้าผ่านพ้นไปได้แล้วพระองค์ก็ทำลายศัตรู โดยอัตโนมัติฉะนั้นวันนี้เนี่ย พวกพญามารทั้งหลายทั้งปวงพวกปีศาจเนี่ย มันจะ ล่อหลอกเรา ให้เรา ติดกับดักในชีวิต นะครับเราจะไม่ติดกับดักเพราะเราก็ พระเจ้าจะบดขยี้ ศัตรูแห่งจิตวิญญาณของเราแห่งชีวิตของเรานะครับงั้นขอให้เราวันนี้เราก้าวเดินทางไปด้วยกัน ในถิ่นอพยพ เราเดินทางในโลกนี้แหละเรากำลัง เดินทางอพยพ จะเจอปัญหาแน่นอน นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ ครั่นคร้าม เรากลัว เราไม่ต้องกลัวกับปัญหาชีวิตเรายำเกรง เราเรียกว่าพึ่ง ในพลานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้าในการเจริญชีวิตแต่ละวันขอพระเจ้าประทานพรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ขอคำภาวนาในมิสซาขอบคุณในวันนี้ นะครับพ่อไม่ได้เอ่ยนามนะครับมีหลายคนก็บอกว่าช่วยภาวนาให้พ่อก็สัญญาไว้ จะภาวนาให้ ในบูชามิสซา นะครับ ในวันนี้แม้ไม่ได้เอ่ยนาม วันนี้ก็แต่อย่างไรก็ตามในมิสซาในวันนี้ก็คิดถึง ดวงวิญญาณของพระดา เปโตรศักดา สกลทวัฒน์ที่เป็น อธิการ เจ้าคณะแขวงของพระดาคณะเซนกาเบรียนนะครับ ที่ พระเป็นเจ้าได้เรียกท่านไป ในสวงสวรรค์ ในขณะที่อายุ 59 ปีและกำลังรับผิดชอบงานสำคัญแต่นั่นเป็นพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าก็ภาวนาให้ท่าน และภาวนาสำหรับดวงวิญญาณผู้ล่วงลับ หลายคน นะครับภาวนาสำหรับพระดาคณะเซนกาเบรียนนะครับให้ได้มีกำลังในการทำภารกิจต่อๆไป เราภาวนาสำหรับ ผู้มีพระคุณทุกๆท่านนะครับ นักบวชชายหญิงแล้วก็พระศาสนาจักร วันนี้ในบูชาขอบคุณก็อยากจะคิดถึง สันติสุขในประเทศชาติของเราในประเทศไทยของเรา ขอพระเจ้าได้ส่งผู้นำ ที่เปี่ยมไปด้วยจริยธรรมเราต้องการแบบนี้ในยุคนี้ นะครับ มาท่ามกลางชาวเรา นะครับ และก็ขอพระเจ้าได้ประทานสันติภาพให้กับ ชาวโลกด้วย และ คิดถึงพระศาสนาจักรท้องถิ่น ขอพระองค์ได้นำทาง นะครับ และพ่อภาวนาสำหรับในวันนี้สำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ ก็คือวันที่ 21 กรกฎาคม และผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมทุกๆท่าน และผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ ไม่ว่าจุดประสงค์ใดๆเจตนารมณ์ใดๆที่ท่านต้องการภาวนา ก็ขอพระเจ้าขอองค์พระจิตเจ้า ได้นำทางชีวิตให้เราสามารถที่เปิดตาเปิดใจ เราเห็นอัศจรรย์ความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวันขอพระเจ้าประทานพร อาเมน